ดังแสงทองส่องกลางใจไทยทั่วลา คือแม่ฟ้าสง่าแคว้นแดนสยาม พระบุญญาแผ่คุ้มไทยทั่วเขตคาม ดุจแสงงามแห่งราชวงศ์พงจักรี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นไทยทั้งปวงจากแดนสวงผู้เป็นศรีกิติยากร งามจริยวัตรขัตติย มานกษัตริย์ คู่บุญฉัตรพ่อภูมิพลสกลแส่ซอง รักป่าดินน้ำล้ำค่าสินแผ่นดินทองโลกยกย่องเถิดพระบารมีศรีพัทไทย ถวายบังคมก้มกราบพระบาทแม่ ด้วยรักแท้แด่แม่นั้นไม่หวั่นไหว น้อมส่งเสด็จคืนสู่ฟ้า สวรรคาลัยถ้าสถิตใน ดวงใจมั่นนิรันดร งามจริยวัตรทัตติย มานากษัตริย์ คู่บุญฉัตรพ่อภูมิพลสกลแส่ซอง รักป่าดินน้ำล้ำค่าสินแผ่นดินทองโลกยกย่องเถิดพระบารมีศรีพัไทย ถวายบังคมก้มกราบพระบาทแม่ ด้วยรักแท้แด่แม่นั้นไม่หวั่นไหว น้อมส่งเสด็จคืนสู่ฟ้า สวรรคาลัยเธอสถิตใน ดวงใจมั่นนิรันดร ถ้าสถิตใน ดวงใจมั่น นิรันดร
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้ก็มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับสำหรับในช่วงแรกที่คุณผู้ฟังได้รับฟังไปนะครับนั่นคือบทเพลงแห่งความอาลัยแม่แห่งแผ่นดินนะครับจัดทำโดยกองบัญชาการกองทัพไทยประพันธ์คำร้องและก็ทำนองนะครับโดยพันเอกกีรชิตคุณาวงศ์ครับทีนี้มาติดตามเรื่องราวของข่าวสารต่างๆกันบ้างนะครับไปดูกันในเรื่องแรกเลยครับเป็นเรื่องราวที่นายกรัฐมนตรีนำภาคีเครือข่ายลงนาม MOU ประกาศสงครามอาชญากรรมเทคโนโลยีเป็นวาระแห่งชาตินะครับแล้วก็ได้ย้ำถึงการเดินหน้าสร้างประเทศไทยปลอดภัยจากสแกมเมอร์นะครับโดยทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU นะครับว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับโดยนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าในนามของรัฐบาลและข้าราชการผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนได้มาร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยนะครับที่ได้รวมพลังและก็ประกาศสงครามกับอาชญากรรมออนไลน์ สงครามนี้เป็นสงครามที่ต้องชนะให้ได้เท่านั้นนะครับเพื่อปกป้องพี่น้องประชาชนทุกคนจากภัยของเหล่าสแกมเมอร์ที่กำลังบ่อนทำลายประเทศอยู่ทุกวันนะครับเพราะเมื่อมีเพียงคนหนึ่งตกเป็นเหยื่อครอบครัวทั้งครอบครัวก็จะได้รับผลกระทบทั้งทางร่างกายจิตใจและก็ชีวิตความเป็นอยู่คนจำนวนมากต้องเผชิญกับความทุกข์ความเครียดอย่างแสนสาหัสนะครับศักยภาพและก็ชื่อเสียงของประเทศเนี่ยก็ถูกบ่อนทำลายจากการกระทำของมิจฉาชีพภาพลักษณ์ของประเทศก็ถูกบั่นทอนความเชื่อมั่นในประเทศไทยนะครับทั้งในด้านการค้าการลงทุนและก็การท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงซึ่งส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะครับความเสียหายที่เกิดจากภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีมากจนไม่อาจประเมินค่าได้นี่คือภัยคุกคามด้านความมั่นคงอันดับต้นๆของประเทศรัฐบาลจึงประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยคือวาระแห่งชาติที่ต้องได้รับการแก้ไขป้องกันและก็ปราบปรามให้หมดสิ้นไปนั่นเองนะครับนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้ขอบคุณนะครับผู้บริหารทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนทุกคนที่ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้ซึ่งสิ่งที่ได้ลงนามร่วมกันนะครับไม่ใช่เพียงเอกสารแต่คืออาวุธนะครับที่จะใช้ต่อสู้กับอาชญากรอย่างเป็นระบบเพราะนี่ไม่ใช่ภารกิจของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับหากแต่เป็นภารกิจร่วมกันของประเทศรัฐบาลพร้อมสนับสนุนทุกด้านนะครับทั้งงบประมาณเทคโนโลยีนโยบายและก็ทรัพยากรเพื่อให้การปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะอาชญากรรมออนไลน์เห็นผลเป็นรูปธรรมนะครับทั้งในระยะสั้นและก็ยั่งยืนในระยะยาวอีกด้วยนะครับเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากสแกมเมอร์แล้วก็เป็นดินแดนต้องห้ามของอาชญากรรมทุกรูปแบบประเทศไทยต้องปลอดภัยจากสแกมเมอร์ให้ได้นะครับซึ่งบันทึกความเข้าใจฉบับนี้เนี่ยก็มีจุดประสงค์เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติการในเชิงรุกนะครับใน 5 ด้านหลักด้วยกันได้แก่ 1 การบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดทั้งต่อผู้กระทำความผิดและผู้สนับสนุนเบื้องหลัง 2. การสร้างระบบประสานงานแบบบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวกรองและการสืบสวน 3. การยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องทันทีตัดเส้นทางการเงินของอาชญากรไม่ให้เข้าประเทศไทยเป็นฐานการฟอกเงิน 4. การใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะครับเพื่อตรวจจับเส้นทางเงินนะฮะแล้วก็พฤติกรรมของมิจฉาชีพป้องกันก่อนเกิดเหตุและ 5 ก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนมีความรู้เท่าทันแจ้งเบาะแสแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการต่อสู้กับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนั่นเองนะครับซึ่งภาพที่เห็นในครั้งนี้ก็สะท้อนให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างจริงจังและก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าไม่มีใครจะนิ่งเฉยต่อภัยอาชญากรรมที่ทำร้ายประเทศไทยได้อีกต่อไป ทางด้านของนายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์นะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยก็ได้มีการประกาศสงครามกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งเป็นปัญหาอาชญากรรมระดับโลกนะครับแล้วก็กำหนดให้การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติและก็นโยบายหลักสำคัญของรัฐบาลซึ่งทุกภาคส่วนเนี่ยต้องบูรณาการความร่วมมือแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชนและนานาชาติซึ่งกระทรวงมหาดไทยในฐานะหน่วยงานที่มีองคาพยพในทุกระดับนะครับมีความมุ่งมั่นที่จะตอบสนองโดยใช้กลไกของจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขับเคลื่อนมาตรการเพื่อยกระดับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยให้อธิบดีกรมการปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอนะครับบูรณาการดำเนินการอย่างเข้มข้นทั้งเชิงรุกและก็เชิงป้องกันพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงนอกจากนี้ก็ได้มีการกำหนดแนวทางปฏิบัติสำคัญนะครับได้แก่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเนี่ยจัดทำแผนศึกษาสภาพปัญหาและกำหนดแผนปฏิบัติการให้เหมาะสมกับพื้นที่จัดตั้งชุดปฏิบัติการเพื่อแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคและบูรณาการทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อระหว่างตำรวจทหารฝ่ายปกครองและก็หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการข่าวการสืบสวนและก็การประชาสัมพันธ์อีกทั้งได้มีการสั่งการให้เพิ่มความเข้มงวดของชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองในทุกระดับดำเนินการตรวจตราสืบสวนขยายผลบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดโดยไม่มีการละเว้นนะครับพร้อมกับมอบหมายศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดและอำเภอเนี่ยทำงานเชิงรุกรับเรื่องร้องเรียนและก็ให้คำปรึกษาแก่ประชาชนผู้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์รวมถึงช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ตามกลไกการส่งต่อระดับชาตินะครับอีกทั้งยังเน้นบทบาทของกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้ร่วมกันสอดส่องเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยตกเป็นเหยื่อตลอดจนเพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมจุดผ่านแดนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศไทยเนี่ยถูกใช้เป็นเส้นทางผ่านของกิจกรรมผิดกฎหมายทั้งนี้หากพบว่าบุคคลที่ได้รับสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติกระทำผิดเงื่อนไขกระทรวงมหาดไทยก็จะพิจารณาถอนสัญชาติอย่างเด็ดขาดนะครับกระทรวงมหาดไทยก็มุ่งที่จะสร้างความตระหนักรู้ให้ประชาชนมีความเข้าใจเท่าทันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยการเสริมสร้างทักษะด้านดิจิทัลนะครับแล้วก็เผยแพร่ความรู้ผ่านทุกช่องทางของรัฐพร้อมให้ประชาชนเนี่ยสามารถแจ้งเหตุผ่านนายอำเภอปลัดอำเภอกำนันและก็ผู้ใหญ่บ้านได้โดยตรงทั้งนี้เนี่ยก็จะมีการบูรณาการและก็ติดตามการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการทั้ง4ชุดนะครับเพื่อขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างครบวงจรสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนแล้วก็เสริมภาพลักษณ์ความมั่นคงของประเทศในทุกมิตินะครับ ซึ่งการลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือนะครับในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในครั้งนี้เนี่ยก็มี 14 หน่วยงานเครือข่ายภาครัฐและเอกชนประกอบด้วยสำนักงานปปงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสำนักงานปปท.กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงยุติธรรมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังนะครับกระทรวงการต่างประเทศธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานกสทช.
สำนักงานกลต.กรมสอบสวนคดีพิเศษสมาคมธนาคารไทยและสมาคมสถาบันการเงินของรัฐได้ร่วมเป็นสักขีพยานนะครับในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อสร้างความร่วมมือในการบูรณาการข้อมูลและก็มาตรการเชิงรุกในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูต่อนะครับในเรื่องราวของคนละครึ่งเนี่ยนะฮะก็แน่นอนแล้วครับว่าน่าจะมีในส่วนของเฟส2นะครับใครที่พลาดเฟสแรกไปเนี่ยนะครับยังไงก็เตรียมตัวในการลงทะเบียนให้ทันกันละกันนะครับส่วนใครที่ได้เฟส1ไปเนี่ยนะครับก็ยืนยันนะครับในส่วนของรัฐบาลเองว่าใช้สิทธิ์ได้จนถึง31ธันวาคมนี้นะครับไม่จำกัดยอดขั้นต่ำต่อวันยอดที่เหลือก็ใช้ได้ในวันถัดไปนะครับโดยทางด้านของนางสาวลลิดาเพริศวิวัฒนารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง plus นะครับว่าถ้าหากว่าประชาชนเนี่ยใช้สิทธิ์ไม่ถึงวันละ200บาทนะครับจะถูกตัดสิทธิ์นั้นอันนี้ไม่เป็นความจริงเลยนะครับใช้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะก็คือไม่จำกัดว่าวันหนึ่งจะใช้จ่ายแค่200นะครับแล้วรัฐเพิ่มให้อีก200เป็น400บาทหรือคุณจะใช้แค่ไม่ถึง200บาทอะไรแบบนี้100บาทนะครับแล้วก็รัฐจ่ายให้อีก100บาทเป็น200บาทแบบนี้อันนี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นหรือคุณจะใช้เกิน200บาทอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าส่วนที่เกินเนี่ยก็จะต้องจ่ายเต็มจำนวนนะครับจะไม่ได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลอีกครึ่งหนึ่งนะครับคือส่วนที่เกินจาก200บาทต่อวันที่เราจ่ายไปนั่นแหละนะครับซึ่งรัฐบาลเองก็ยืนยันนะครับว่าประชาชนเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ได้เต็มจำนวนไม่มีกำหนดยอดขั้นต่ำและหากใช้จ่ายไม่ถึงวันละ200บาทนะครับระบบก็จะยกยอดไปใช้ในวันถัดไปนะครับนะภายในระยะเวลาโครงการซึ่งก็เปิดให้ใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นั่นเองนะครับก็เป็นข้อมูลที่หลายคนอาจจะกำลังมองหาอยู่ว่าเอ๊ะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ได้ทราบชัดเจนกันแล้วนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับจังหวัดน่านและจังหวัดสงขลาเนี่ยได้รับการคัดเลือกจากยูเนสโกเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์นะครับโดยทางด้านของนางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์นะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่ารัฐบาลก็แสดงความชื่นชมการบริหารจัดการอัตลักษณ์ของจังหวัดน่านและจังหวัดสงขลาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้รับการคัดเลือกจากองค์การยูเนสโกนะครับให้เป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ประจำปี 2025 ต่อยอดด้านการท่องเที่ยวนะครับสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวในการเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่มากขึ้นนะครับสอดคล้องกับนโยบายไทยๆที่มุ่งสร้างรายได้จากวัฒนธรรมท้องถิ่นยกระดับเศรษฐกิจฐานรากและก็เพิ่มโอกาสให้ชุมชนเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่นำมาฝากกันนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ